สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ เช้ามืดครับ นี่ ตี 5 ครึ่งแล้วครับ FC ทุกคน ตี 5 ครึ่งแล้วนะ ภารกิจวันนี้ มากู้ตะข่ายยามมองครับ ตอนเช้ามืดเลย ว่าจะหมานไหม ดักไว้เมื่อตอนเย็นเนาะ ตอนหัวค่ำ ชมบรรยากาศริมบ่อเนาะ ตอนเช้ามืดเลย จะหมานอีกเนาะ แล้วก็ตอนลงไปกู้ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ยุงก็เยอะ ไป ตามเลยครับ เดี๋ยวลงไปกู้ตะข่ายก่อนเนาะ ว่าจะหมานไหม จะเด็ดไหมวันนี้ สวัสดีครับ แจ้งแล้วครับ FC ทุกคน นี่กู้เสร็จแล้วเนาะ พอได้อยู่เด้อ วันนี้ก็หมานเหมือนเดิมนี่ ได้ปลาตัวเดียว <laughs> เฮ้ย ได้ปลาตัวเดียวอีกแล้ว FC ทุกคน หมานอยู่เนาะ นี่ ปลาตัวเดียวก็หมานได้ FC ทุกคน ปลาไซส์ใหญ่ๆเลย นี่ ไข่อีกแล้วมั้งนี่ ปลาเนี่ย ปลาตะเพียนรุ่นนี้ ไม่รู้เขาเรียกปลาอะไรเนาะ นี่ ปลาแบบนี้แหละครับ แต่เราเรียกปลาตะเพียนเนาะ เรียกแบบง่ายๆเลย ตัวมันเหมือนปลาสร้อยเนาะ ไป กลับบ้านครับ ตัวเดียว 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 นี่ละมั้ง บรรยากาศริมบ่อ แจ้งจ่างป่าง เช้าแล้ว เมื่อกี้มาแต่มืด มาแต่เช้ามืดเลย มากู้ตาข่ายช่วงนี้นี่ ปลาตะเพียนอยู่ริมนี้ ตาข่ายเราก็ชำรุดแล้ว ก็เริ่ม ปลาเริ่มไม่ติดแล้ว ฟากทางนู้นยังไม่ได้ไป น้ำขึ้น น้ำไหลเข้าบ่อฟากทางนู้น บ่อฝั่งนู้นน้ำเยอะ บ่อฝั่งนี้น้ำเพิ่งเข้ามาเนี่ย เขาเปิดน้ำลง เขาจะเกี่ยวข้าวแปลงนี้ เขาจะเกี่ยวข้าวแปลงนี้แล้วก็เลยเปิดน้ำลง ปลามันอยู่ข้างๆ นั้น เล่นน้ำไหลน้ำ บรรยากาศตอนเช้าๆ ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนู่น ขึ้นทางนี้ ไป กลับบ้านครับ ตัวเดียวก็หมานได้เนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ ใส่มองดักตาข่าย บรรยากาศอย่างนี้น่าตกปลาดี ตกปลาปิ้งย่างปลาริมบ่ออย่างนี้ อาจจะคืออยู่ <laughs> สวัสดีครับ แซ่บๆ ครับ ถึงบ้านแล้วครับ ไซส์ใหญ่เลย มันหมาน ตัวเดียวก็หมานได้เนาะ ผักบุ้งที่เก็บเมื่อวานนะ ตอนเย็น ยอดสวยๆ เลย